ประคองลำต้นไว้ นี่แหละปลูกค่ะ ทำดีๆหาไม้มาเสียบเอาไม้มาเสียบให้มันยึดลำต้น ไหนไปหา <laughs> มาดูเสียบหรือยังเสียบประคองลำต้นไว้ แล้วเอาลำต้นดันไว้แบบนี้ เอาอันนี้ประคองไว้
มันคือต้น
เราจะรอดูว่าใช่ต้นประดู่ไปดูว่าต้นประดู่ของเราจะเจริญเติบโตไหม มันจะอยู่ไหมเนี่ยใหญ่ เนี่ย ลอง
นี่ครับ ต้นประดู่แดงนั่นแดงนั่นปลูกใสนี่
ต้นเอาอันนี้ประคองไว้
มันคือต้น
เราจะรอดูว่าใช่ต้นประดู่ไปดูว่าต้นประดู่ของเราจะเจริญเติบโตไหมต้นไม้ นี่ก็เป็นไม้ประดับนะคะ เราก็จะปลูกต้นไม้แล้วก็ไม้ประดับเพื่อความร่มรื่นสวยงาม อันนี้ก็เป็นการปลูกต้นไม้ เพื่อความร่มรื่นนะคะ เอาไม้มาเสียบก่อนไป นะคะ เอามาเสียบลำต้นเสียบลำต้นไว้ เอาไม้ลำใหญ่ๆเลยนี่เรามาเสียบเลยเพื่อที่ค่ะมันจะได้ไหม เธอลองทำสิ ดูค่ะ ไม้เสียบเอาไม้เสียบประคองลำต้นไว้
นี่
ค่ะประคองไว้ นี่โอ้ยหักแล้ว
ปีหัก
เอา นี่แล้วเราก็จะหา มันยึด เอาเชือกมามัดเนี่ยเอาอันนี้ประคองไว้
มันคือต้น
เราจะรอดูว่าใช่ต้นประดู่ไปดูว่าต้นประดู่ของเราจะเจริญเติบโตไหม ทำดีๆ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการปลูกต้นไม้ เพื่อความร่มรื่นนะคะ มาดูเสียบหรือยังเสียบประคองลำต้นไว้ แล้วเอาลำต้นดันไว้แบบนี้ ดูค่ะ ไม้เสียบเอาไม้เสียบประคองลำต้นไว้
นี่
ค่ะประคองไว้ นี่
นี่ครับ ต้นประดู่แดงนั่นแดงนั่นปลูกใสนี่
ต้น มาดูเสียบหรือยังเสียบประคองลำต้นไว้ แล้วเอาลำต้นดันไว้แบบนี้ เอาไม้มาเสียบก่อนไป นะคะ
ไม่กินเลยครับ
เอามาเสียบลำต้นเสียบลำต้นไว้ นี่ไหนดูซิ
ไม่ได้บอกครับ
เราจะยึด
นี่บอก
ไหนไหนไหนลำต้นเห็นไหม นี่ยึด
เองนะโอ้สามนี่ครับ ต้นประดูแดงนั่นแพงนั่นปลูกใสดิ
ต้น
นี่ครับ ต้นประดูแดงนั่นแพงนั่นปลูกใสดิ
ต้น ยึดไว้ค่ะ ตัวนี้ไหนดูตัวนี้สิ ต้องหา
ทำไมออก
ประคองลำต้นไว้ นี่แหละปลูกไว้นะคะ ไม้ก็ยาวหน่อยสิคะเอาลำยาวๆต้นไม้ นี่ก็เป็นไม้ประดับนะคะ เราก็จะปลูกต้นไม้แล้วก็ไม้ประดับเพื่อความร่มรื่นสวยงามกับการทำงานค่ะสวัสดีค่ะ เรียนนะคะมองกล้องหน่อยลูก ทำดีๆลูกทำดีๆทำดีๆ ต้นประดู่นะ
มาชิงกับปลูกนี่ครับ ต้นประดูแดงนั่นแพงนั่นปลูกใสดิ
ต้น มาดูต้นตัวนี้ประคองไว้ด้วย ไหนประคองไว้เสียบเลยไม่ต้องหักสั้นนะคะเอาอันใหญ่ๆก็ได้ไปเอา วันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้มาปลูกต้นไม้เพื่อความร่มรื่นสวยงามให้กับลำต้นยาวเนาะ นี่แหละค่ะเราก็หา ไม้มายึดไว้แล้วค่ะ ลำต้นยาวเนาะ นี่แหละค่ะเราก็หา ไม้มายึดไว้แล้วค่ะ กับการทำงานค่ะสวัสดีค่ะ ประคองลำต้นไว้ นี่แหละปลูกเรียนนะคะมองกล้องหน่อยลูก ทำดีๆลูกทำดีๆทำดีๆ ต้นประดู่นะดูค่ะ ไม้เสียบเอาไม้เสียบประคองลำต้นไว้
นี่
ค่ะประคองไว้ นี่
นี่ครับ ต้นประดูแดงนั่นแพงนั่นปลูกใสดิ
ต้นไปนะคะ ไม้ก็ยาวหน่อยสิคะเอาลำยาวๆยึดไว้ค่ะ ตัวนี้ไหนดูตัวนี้สิ ต้องหา
ทำไมออก
ประคองลำต้นไว้ นี่แหละปลูก เอาไม้ลำใหญ่ๆเลยนี่เรามาเสียบเลยเพื่อที่ค่ะมันจะได้ไหม อ่ะเธอลองทำสิ ไอ้นะคะ ไม้ก็ยาวหน่อยสิคะเอาลำยาวๆมาอยู่ หน้าเรียนนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปคุณครูวรรณไทยนะคะ ขอให้มีความสุขเรียนนะคะมองกล้องหน่อยลูก ทำดีๆลูกทำดีๆทำดีๆ ต้นประดู่นะมาอยู่ หน้าเรียนนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปคุณครูวรรณไทยนะคะ ขอให้มีความใสนะคะ ไม้ก็ยาวหน่อยสิคะเอาลำยาวๆเรียนนะคะมองกล้องหน่อยลูก ทำดีๆลูกทำดีๆทำดีๆ ต้นประดู่นะ
มาซิงกับปลูก
ค่ะ
เหยียบ
ทำดีๆหาไม้มาเสียบเอาไม้มาเสียบให้มันยึดลำต้น ไหนไปหา มาดูต้นตัวนี้ประคองไว้ด้วย ไหนประคองไว้เสียบเลยไม่ต้องหักสั้นนะคะเอาอันใหญ่ๆก็ได้ไปเอา วันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้มาปลูกต้นไม้เพื่อความร่มรื่นสวยงามให้กับลูกเอาไม้ลำใหญ่ๆเลยนี่เรามาเสียบเลยเพื่อที่ค่ะมันจะได้ไหม เธอลองทำสิ
มี
วันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้มาปลูกต้นไม้เพื่อความร่มรื่นสวยงามให้กับลูกเอาอันนี้ประคองไว้
มันคือต้น
เราจะรอดูว่าใช่ต้นประดู่จะดูว่าต้นประดู่ของเราจะเจริญเติบโตไหมเรียนนะคะมองกล้องหน่อยลูก ทำดีๆลูกทำดีๆทำดีๆ ต้นประดู่นะประคองลำต้นไว้ นี่แหละปลูกประดู่ค่ะ ไม้เสียบเอาไม้เสียบประคองลำต้นไว้
นี่
ค่ะประคองไว้ นี่มาอยู่ หน้าเรียนนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปคุณครูวรรณไทยนะคะ ขอให้มีความสะดูค่ะ ไม้เสียบเอาไม้เสียบประคองลำต้นไว้
นี่
ค่ะประคองไว้ นี่ นี่ไหนดูสิ
ไม่ได้บอกครับ
เราจะยึด
นี่บอก
ในลำต้นนี่เห็นไหม นี่ยึด
เองนะโอ้สาม มาชิงกับปลูก
ไว้นะคะ ไม้ก็ยาวหน่อยสิคะ เออเอาลำยาวๆมาอยู่ น่าเรียนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปคุณครูวรรณไทยนะคะ ขอให้มีความสะดวกค่ะ ไม้เสียบ เออเอาไม้เสียบประคองลำต้นไว้
นี่
ค่ะ ประคองไว้ นี่ไว้นะคะ ไม้ก็ยาวหน่อยสิคะ เออเอาลำยาวๆ ประคองลำต้นไว้ นี่แหละปลูกดูค่ะ ไม้เสียบ เออเอาไม้เสียบประคองลำต้นไว้
นี่
ค่ะ ประคองไว้ นี่เรียนนะคะ มองกล้องหน่อยลูก เอออ่ะทำดีๆลูกทำดีๆทำดีๆ ต้นประดู่นะประคองลำต้นไว้ นี่แหละปลูก <laughs>